ขึ้นบ่ได้มันผิดดี
มันผิดฮี
ฮี
ผิดที่
ต้องกินกล้วย
บ่บ่ขึ้นไปก็เหี่ยวบอก
บ่ว่าดอก
เด้ผัวเมื่อเร็วเด้
คนนอกได้ที่
เมื่อเร็วเด้
เอาไปแล้วบ่
คุณเรามาได้ใช้นะ โอ้
มาแล้วนี่
โอ้
ใช่
พอย่างแน่โอ้ยข่อยย่านไม่ฮักดิ
ไปแต่
แล้วทำแล้ว
ทำแล้ว
มาแล้ว
มา
โอ้มันพุดคำใหม่
ทำ
ดอกง่ายดอกง่าย
ไม่แดงเนี่ยเมียกินบ่ได้บาดนี่ กินได้บ่เมียนี่
ได้ตัวนี้หน่อไม้นะ
อ้าวตอนเราแกก็คงมือ
ต้องไม่บ่งว่าเมียจะกินได้
ใช่หน่อไม้ยังเมียกินได้เอามาเบิ่งอยู่จังหน่อย
จะหน่อยมัน
นั่นอีกเด้
เป็นลอยอีก
อ๋อหน่อไม้กระซ่านี่เมียกินได้
อ๋อ
โอเคบ้านเฮาบ้านหน่อไม้บ่งมากินบ่ได้ต่างกัน
เพราะว่าเจ้า
สบายดีสบายดี
ก่อนดูค่ะ
มันเปียกเหรอจ๊ะ
หัวนั่น
ไปเบิ่งดู
เปียกบ่แล้วหั่น
นี่มันคอยอยู่ดิเปียกหมด
เปียกคือกันอีก
เปียกคือกันอีก
ตกใจเอา
ฮะ
นี่มันเปียก
บ่ถึกเนาะ
มันละอยู่
ใช่แล้วซะมันบ่เนี่ยเปียก
ฮะ
ทางแตก
แตก
เดี๋ยว
ไปเฮ็ดได้ให้มันแตก
จักคอยอันตกนี่
คือมาวานี่แตกแล้ว
ตรงแล้วมันแตก
เดี๋ยว
โอ้โห
มันแตกมาแต่เขาบ่
อ้าวคุยเกต
น่าจะ
ก็มือใช่ไหมเอาพงเอ็ดมาเสา
เพราะว่าใช้รถมาอย่ามากระแทกกับรถกับหยังแน่กับนี้
รถหรอกไหม
หรือว่ามันแตกมาแต่เขาก็บ่ฮู้
นี่ไอ้ลูกเอิ้นลูกมาเปลี่ยน
ละเมื่อย
เนาะ
เมื่อยนางลอย
ส่งอะไร ส่งทำไม
พอก็มาเปียกๆคุณ
ยังบ่ได้กิน
เปลี่ยนเสื้อที่
บ่เปลี่ยนเสื้อก่อน
เจ้าคือบ่เปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะว่าลูกเจ้าจะเป็นหวัด
อุ้มลูกก่อนเนี่ยเพราะว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนฮะ
อ่า
คือว่าได้กินฮอดข้าวเช้าบ่
กินแล้ว
กินแล้วจังไปน่ะ
อ๋อเปลี่ยน
เสื้อสีแข็ง
สิไปไหว้ใช้เสื้อน่ะพาดอยู่ใช้น่ะ ไปตากอยู่ใช้น่ะ พี่ปองเยี่ยมพี่
ไปตากฟังเยี่ยมพี่
แก้ก่อนนุ่งก่อนนุ่งก่อน ทางนุ่มก็อย่าพาเอานั่นได้ทางนุ่ม แก้เรื่องใน
เออ
ไปหาหน่อไม้
หน่อไม้
คิดว่าเพิ่นได้ล้วงได้ลายได้ไปคือยังบ่มา
แต่เช้าพุ่นเนาะ
คิดว่าโหเป็นกระสอบผมบอกว่า
ไปแต่เช้านี่คือบ่เห็นมาช่วยมอยอยู่ถ้าบ่เห็น
นางน้อยคิดว่าสิได้ลายกว่านี้
โดย เห็นคอยไปนี่ลายคอยเอา
อันนี้เมียว่าไปได้ลายกว่านี้ว่าซั่น
เต็มกระตา
เต็มกระตาน่ะ โอ้แสดงว่าเมียหามานกว่า
ทั่วไปเอาหน่อยเดียว
มากระแลนใช้ลูกรถพุ่นอุ้มลูกรถเนาะพี่น้องเอ้ย ຊ່ອຍກັນຮັກແພງກັນອີ່ຫຼີ ເບິ່ງແຍງກັນແບບນີ້ກໍດີລະ.
ອັນນີ້ລາວກໍຮັກຕົວເນາະ.
ແມ່ນ ຮັກສ່ຳກັນລາວວ່າ ລູກກັບເມຍນະ.
ຝົນຕົກແລ້ວປົບມາບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ບໍ່
ຫຼືຕັ້ງມາ?
ມາ ເຮົາຮູ້ຈັກວ່າຕອນບ່າຍມາ.
ໂອ້
ຕອນເຊົ້າບໍ່ຄ່ອຍມາ.
ຕອນເຊົ້າຍັງບໍ່ໄດ້ໜໍ່ໄມ້.
ບໍ່ແມ່ນ ທີມງານເຮົາທັນໄດ້ມາລາວວ່າ.
ອໍ
ເຈົ້າບໍ່ຄ້ຳມັນເຮືອນມື້ເຊົ້ານີ້?
ໂດຍ.
ອໍ ສຸດຍອດແທ້ ອ້າຍເກິ່ງ.
ຜູ້ດຽວມັນ
ຍອດໄດ້
ຄ້ຳທັງລຸ່ມກໍ
ຜູ້ດຽວມັນເລີຍ.
ຜູ້ດຽວມັນ.
ຜູ້ດຽວລາວວ່າຊິ ຜູ້ດຽວເພິ່ນກໍໄດ້.
ຈ້ອຍ
ມັນເດີ.
ໂດຍ.
ໄປຊິວ່າມັນ
ພາສາພື້ນບ້ານເຈົ້າ FC ຜູ້ເພິ່ນຟັງແບບ ໂອ້ ຢ້ານເພິ່ນແບບຕຳໜິຫັ້ນນະ.
ບໍ່ສຸພາບເນາະ.
ຜົວຂ້ອຍນີ້ຄ້ຳຜູ້ດຽວວ່າຊິ.
ເຈົ້າທີ່ເຫັນອອກໝົດແລ້ວ.
ຈຳໄດ້ບໍ່ນ້ອງລອຍ?
ສະໝອຍ.
ວ່າແຕ່ເພິ່ນລົງໂຄມໄມ້ໄດ້ກົບເປັນ 10 ບໍ່ນີ້ຮະ?
ຄືໄດ້ນ້ອຍແທ້ກົບຂຽດນະ.
ມັນໄປ
ໄປຮອດໃສມື້ຄືນນີ້?
ເຫັນຫຼາຍ ເຫັນຫຼາຍ ຊິເອົາຫຼາຍຢູ່.
ຄົນເຍືອງບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ເຍືອງ.
ຈະໄປກ່ອນຝົນຕົກ ຫຼືຫຼັງຝົນຕົກ?
ຫຼັງຝົນຕົກ.
ກ້ານກົບຕ້ອງໄປພ້ອມຝົນຕົກ ແຕ່ຊ່ວງຝົນ
ຕອນຝົນຕົກນະບໍ່ກ້າໄປບໍ່?
ຢ້ານຟ້າຜ່າ.
ຢ້ານຟ້າຜ່າ ຄືວ່າແລ້ວຝົນຕົກແຮງບໍ່ເມື່ອຄືນ?
ແຮງຢູ່.
ອັນນີ້ລົມລູກເລີຍ ປາດໆເລີຍນະ. ຫານໆໆ
ເຍາະນົມທີ່ສົ່ງມາເອມແລ້ວ.
ມາເຫັນລູກແລ້ວດີໃຈບໍ່ໄອ້ເກິ່ງ?
ດີໃຈ.
ອັນນີ້ດີໃຈເນາະ.
ດີໃຈເນາະ. ແຕ່ວ່າເວົ້າຫຍັງນະຄົນນ້ອຍນີ້?
ແຮະ ຢ່າເຮັດນົມນ້ອງ.
ເອີຍ ບໍ່ ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ ດື້ ດື້ ດື້ໄໝນະ ມາເບິ່ງ.
ທີ່ມັນບໍ່
ຕີກັນບໍ່ອີກອັນນີ້?
ແມ່ນບໍ່ ໂອ້ຍ ແມ່ນບໍ່ ໂອ້ຍ.
ທາງມັນແຕກນະ ໃສ່ເຂົ້າເດີ.
ບໍ່ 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 ຊິໃສ່ນົມ.
ເທເຂົ້າສານໃສ່ເດີ.
ໃສ່ເຂົ້າສານໄວ້.
ແມ່ນ.
ໃສ່ຫັ້ນນະ.
ນີ້ເດ້.
ອໍ ແຕກ
ໃຫຍ່ລະ
ແຕກພື້ນ.
ໃຫຍ່ລະ.
ອໍ
ແຕກພື້ນມັນ.
ໃຊ້ປະໂຫຍດໄດ້ ໃສ່ເຂົ້າສານຄືວ່ານັ້ນລະ.
ມີຮອດບ່ອນຢູ່ເນາະ ຄັນມັນຕົກແຮງໆ ຄັນມັນລົມນີ້ແຮງຊິບໍ່ມີບ່ອນຢູ່ເດ້ເຮືອນເຈົ້າ. ອັນນີ້ຍັງວ່າມັນບໍ່ໄດ້ລົມເດ້.
ໂດຍ.
ຄັນມັນລົມນີ້ແຮງໜັກກວ່ານີ້.
ເຕົາບໍ່ນີ້ກິນກັບປຽກເບິດເລີຍ.
ປຽກເບິດ.
ຊິໄປຫຼັງໄຟນີ້ໄດ້ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ບາດ ຊ່ວງຊິຫຼັງຍາກແທ້ບາດ.
ຄ່ອຍເຮັດເດ້ເນາະ.
ເອົາ ໄດ້ທຳໄອເບລ.
ໄອ້ พื้นดังนะบ่ว่าที่เอาพาเฮือนนะมาดัง บ่พันเอาพาเฮือนบ่นั่น
<laughs> พันน่ะพาเฮือนได้บ่
โพดแท้เฮ้ย
บ่ ผ่าน
ยอกยอก
ผู้อยู่ลุมพ้นพุ่นน่ะ
ไม้ที่มันใส่บ่ได้
ไม่แล้วพา
ไม้ดอกไม้หยังหั่นนะพี่น้อง
บ่ลาวบ่โพดแล้วพันน่ะพาเฮือนเนาะ
ว่าหยอกไอ้เกิ่งเพิ่นแซวเพิ่นซื่อๆดอก ของว่าเดี๋ยวสิลงไปหา
เอาเจ้าลองอธิบายให้ฟังอยู่ว่าเจ้าไปถามชาวถามนางเพิ่นว่าแนวใด
เพิ่นว่าเช่า อัน 500,000 นะทางน้ำมันออกน้ำมันรถ
อ๋อมาส่งพร้อม
โดย
ต้นละ 500,000
โดย
รวมมาส่ง
ใหญ่เด้อบ่
หน้าเท่าไหร่
เสากลม
เสากลม
ซ้ำบ่เสาเฮือนเพิ่น
ทำเสาต้นละเสาไม่เด็ก
ไม้หยังบาดนี่
ไม้จิก
ไม้จิกไม้จิกเบิดเลยบ่
โดย
ซ้ำเสาแม่แดงน้อยนี่
โดย
ว่าติบ่ในกะ 500,000
เสากลม
มันคือแพงแท้
เจ้า
แพงได้
เจ้าต่อนะเพิ่นให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้ได้บ่
ทำเป็นแม่แดงใครอยู่เนาะ
เอาให้เพิ่นหาไม้ใหญ่ให้นะ
ไม้จิกกาบมันใหญ่น้ำกาบเลยไม้จิก
แม่น
ต้นหนึ่ง 500,000
ให้เพิ่นหาตัวใหญ่ขึ้นกว่านี้ได้บ่
ไปเอาไก่เพิ่นว่า
เออ
ในนาเพิ่น
ต้นละ 500,000
โดยน้ำมันรถน้ำมันรถอยู่หันมัด
จักแมตรบาทนะ
4 เมตร20
มาส่งฮอดเฮือนเนาะ
โดย
ต้นละ 500,000
ต้นละ 500,000 กีบพี่น้องเอ้ยเป็นเงินบาท
เป็นเสากลมเนาะบ่แม่นเสาเหลี่ยมเนาะ
จักเสาที่สั่งไป
โอ้ยหลายเด้
เจ็ดเสา
เจ็ดโอ้
บ่เจ้าสั่งจักต้น
สั่ง4 ต้น
สั่งสี่ต้น
เอาอยู่นี่หันหา
เออเป็นสั่งสี่ต้น
เป็นเก้าเนาะ
ได้ห้าแล้ว
สั่งสี่ต้นก็2 ล้าน ต้นละ 500,000
เอาเพิ่มว่าเราโตทุกอย่างที่อู้
ได้แล้วไปบอกอย่าเสียเวลาแล้วว่ะ
โอ้
คำว่าสิเอาตกลงว่าสิเอาน่ะไปบอกเพิ่น
โดย
โอ้
อย่าตัดไม้ทิม
อย่าตัดไม้ทิม
โดย
กันบอกเลยเพิ่นเอามาส่งเลยแม่น
ไม้แดงบ่มีบ่ไม้แดง
บ่มี
มีแต่ไม้จิก
โดย
เออ
เดี๋ยว
ขั้นนั้น
เดี๋ยวไปปรึกษากับทีมงานก่อนเนาะ
เพิ่นผ้าเป็นหน้า12หรือหน้า15นี่แบบนั้นเด้บ่ได้บ่
ตัวนั้นแพง
แพงบ่
เฮ็ดเป็นเหลี่ยมแพง
เสาเหลี่ยมนี่แพง
โดย
ทำเสาเหลี่ยม
1,500
เพิ่นมา
เว้าเงินบาทเลยเนาะ
โดย
เขาว่าโหดอะดีเนาะ
หนักอยู่เนาะเนาะ
จักเม็ดน่ะ1,500
4 เมตร20
แล้วก็สิไล่ต้นละล้านแล้วแหละ
คันหน้าระดับหน้า20 ขึ้นได้
เฮาเฮ็ดง่ายได้เฮ็ดเสาเหลี่ยมเฮ็ดง่ายเนาะบ่ว่าเนาะ
มันก็แน่นมันได้แต่แกนมันเด้
ได้แต่แกนเนี่ยก็เฮ็ดง่ายเข้าฟ้าเข้าหยังก็ง่าย
ต้นละ
ง่าย
บ้าน
สาปูนบ่ดีบ่
ต้นละพันเขตเฮาเนาะ
แม่น
เขต
ต้นละพันเขตเด้แถวเฮามันคือว่า
แถวนี้มันอึดไหมบ่หรือว่าแนวใด
โดยอึดใหม่
ต้นละพัน
เขาไปดุดหมดแล้ว
แม่นต้นละพันหายเขามาส่งมาเทือนบ่
จังว่าเขาบ่ได้ถาม
หักพอฮู้ราคาคร่าวๆเห็นบ่
โดย ทางเขาเฮ็ดทาง
จักใหม่ยังอีกบาทนี่
แล้วหับได้แต่ไม้จิกก็ไม่แดงปกติมันเก่าเนาะ
ไม่ร่วมก็ไม้4เมตรก็มา48นี่เส้นละแสน
ลึกเนาะ
แพง
นี่แพงโหดเนาะ
แพงแพง
ไม้48ไม้เส้นละแสนซ้ำไม้โรงงานเลยทำไม้เกรดเอครับจ้ำตาหนังสือนะ
มันได้อายคอยชื่ออันไม้อัน48 40ต้นอัน40โต4แสน4ล้านบ่
4 ล้าน
เส้นละแสน40โต
โดย
4 ล้าน
โหดเลยแพงก็ดี
4 ล้านกีบเด้อบ่แม่น4 ล้านบาทเด้
40โตได้พี่น้องเลย
4 ล้านกีบก็หลายพันอยู่
หลายพันบาท
คือว่าสมควรอยู่เนาะ
โดย
หลายพันบาทอยู่พี่น้องเลย
ทองเฉลยไปปี
เอ้า
ก็จะรุมเลย
ในใจเจ้านี่อยากได้เสาเหลี่ยมหรือเสากลม
แล้วแต่สิเฮ็ดให้
แต่สิเฮ็ดให้
โดย
ก็แม่นอยู่แหละ
คันมีเครื่องแล้วจะเฮ็ดเองได้อยู่บ่
บ่ได้
บ่ได้เนาะ
บ่ได้
ต้องจ้างสร้างเขาอีกเนาะ
เฮ็ดบ่เป็น
อ๋อ อย่างน้อยมันเป็นสร้างได้คือเห็นขับนี่ก็ขับเองซะดอก
พอได้อยู่
บ่ได้เนาะ
โดย
บ่ได้แก้ไข
เฮ็ดเล็กๆน้อยๆนี่พอได้หากแต่ว่าก็ไม่อดีร้อนเราก็
เฮ็ดบ่เป็น
บ่ได้นะว่าง่ายๆ
เฮ็ดบ่ได้
สร้างก็มีอยู่ในบ้าน
โอ้สร้างก็มีเนาะ
โดย
ต้องถามสร้างนะถามประเมินเป็นหลังเลยได้เนาะให้ได้ขึ้นอยู่เพิ่นประเมินราคาเท่าไหร่
คุยกันให้มันละเอียดคักแน่ตั้งแต่คุยกันบ่เข้าใจบัด
ยากอีกเนาะ
ยากแล้วมัน
ยากไหม
มาตั้งขึ้นโทรศัพท์รถไปเมื่อเราบ่ได้แล้วเนาะ
เราบอกว่าคันจะคิดเฮือนมันจะบอกคอยเด้อ
โอ้เพิ่นบอกแต่เฮิงบ่
โดยแต่เฮิง
บัดข่อยมีเงินผู้แรกของบ่ว่าเนาะ จักยามใดแล้วอะสิ
โดยจักเดือนใดจักปีใด
ของบ่แซวไปนี่เฮ็ดให้ก่อนบ่ได้บ่
ให้อยู่ถ่าก่อนดิเดี๋ยวสิผ่อนน้ำดังเนาะ
อืม
โหดอีหลีบ่จอย เนาะ
เนี่ยกินข้าวแล้วบ่
กินแล้วเขา
ยัง
ยัง
ยังจะกินได้ไหมมียังมาหา
บ่มีผู้เอาลูกบ่คือบ่กินนั่นน่ะ
แล้วอันพระเจ้าครัวชิ้นครัวไข่ในปาดใช้มีบ่เขียง
กินแล้วไหม
เที่ยง
มีบ่
มี
ปกตินี่เมียเฮ็ดกับข้าวกินเองบ่หรือว่าผัวเฮ็ดให้กิน
เฮ็ดเอง
โอ้เฮ็ดเอง
กินไหมอย่าไปอดข้าวอดน้ำได้
ดี
เนี่ย
น่า
แล้วก็เป็นห่วงเด้
เป็นห่วงเมีย
บ่อดแต่ว่าอยากให้ผัวเฮ็ดให้กิน
แล้วอยากการให้ผัวเฮ็ดให้กินแล้วเห็นเมียอุ้มลูกบ่ผัวเฮ็ดบัด
เจ้าเชนให้เรากินอยู่บ่
เฮ็ดหยังล่ะกินบ่
นางไผ่ปิ้งชิ้นบ่
อัน
ฮะ
ไก่เมื่อคืนนี้หันยังบ่
หมดเลยได้กินวันนี้
มันเสาร์นี่
เช้านี้
เด้ชิ้นข่อยซื้อมาให้นี่ขนาดนี้
แม่
ชิ้นควาย
กินควายดำ
ชิ้นควายดำข้างแน่
เขายาว
เบิ่ง
มาสิดังไผ่
เอาอุ้มลูกให้เมียอุ้มลูก
เอาติเหรอไหน
บ่เอาลงในอู่น่ะมันสิหก
อืม
ปลาน่ะได้กินเบิดแล้วปลาน่ะ
มัด
เฮ็ดให้ได้กิน
หมดเลย
เฮ็ดให้ได้กินอันน่ะ
แกง
ยาเข่า
อยากเข้า
แสดงว่า
ลายเลยบัด
ข้าเจ้าไปเขาน้ำเกลือมานี่กินข้าวกระแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
ต้องกินละลาย
กินหลายอีก
แห้งแน่เนาะ
ลาย
เอาค่อยสิเช็คความจำเราเด้ออันนี้ผู้นั้นน่ะชื่อว่าอะไรอ่ะถามเมียเด้อเจ้าบ่พ่อเว้าเด้อผัวเด้ออ่ะเอาผู้น่ะผู้นั่งใกล้เจ้าเบื้องน่ะผู้ชื่อว่าอะไรน่ะ
คือ
เบาหยัง
ก็บ่ฮู้
โอ้โหอีก
ถามในคนนี้ก็ได้
คนนี้ได้สะ
บ่าวหยัง
เบาหยังนี่
เคยบอกชื่อบ่แห้งเลย
อันนี้ก็บ่จักบ่ผู้นี้ก็
จำซื้อบ่ได้
จำบ่ได้
เจ้าจำบ่ได้จะคนบ่นำนี่น่ะ
บ่ได้
เอาแล้ว
เมื่อวานนี้เรามึกเบ็ดไออัน
แม่นซะบ่
โดยมึกกลางคืน
เออ
อ๋อ
ตอนไปเอาไก่ครับ
ละเมอ
มื้อแบบนี้
เราซักเลย
เออ
โดนบ่
วันชิน
เป็นสมอง
วันชิน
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 มันชินบ่วานนี่
10 คำวันนี้แม่9 คำวันนี้
น้ำมนต์ในแม่นมันชินก็เป็นบ่จ้ะ
แห่งบน
เอามันบ่ได้เป็นวันชิน
แห่งบ่อันไหนจี
โอ้
ช่องเทื่อม
เพิ่งและ
อ๋อ
คอยติดตาม
โรคกำเริบขึ้นมา
กินน้ำ
ประสาทยันประสาทเราขึ้น
แล้วเป็นเรื่อยอยู่บ่ช่วงนี้
เดือนหนึ่ง3 เทื่อเป็นจะมี
อ๋อเดือนหนึ่ง3เทื่อเป็น
ยังกินยาเลยบ่ได้มื้อ
ถ้ากินยาแล้วบ่ได้
วานนี่หั่น
โดย
เอายาน่ะกินซะบ่ที่ให้เบิ่งน่ะ
ยาหั่น
หรือว่ากินยาที่หมอเพิ่นจัดให้บ่
กินยาหมอเพิ่นจัดให้ และก็หันมียานะยานั่นยาระงับเมื่อวานเนี่ยมี
ยาระงับ
แล้วก็บ่มึก
บ่ยาที่หมอจันให้มื้อน่ะมันเป็นยาวิตามินซื่อๆเด้ บ่เกี่ยวกับโรคที่นางเป็นได้
โดยโดยโดย
เป็นยาวิตามิน บ่เป็นยาแผงเป็นยาบำรุงซื่อ
เจ็บหัวนี่ หันมือก็เจ็บ
แต่ว่ายาที่ว่านางเป็นโรคนี่บ่ได้กิน
คืออ่อนน้ำเงือกแท้
เจ็บหัวอยู่ว่าตอนนี้
เสียวเนาะ
เจ็บ เจ็บหัว
เจ็บหัว
โยมก็บ่เป็นหยังดอกนี่นะ
ค่ำเลยเนาะ
ค่ำเลย
พอที่อู้ใช่
เอ้าอย่ายืน
ฮัลโหล
เบาลี
พอที่อู้
มาแล้วชุบรถเบาลีเนาะ
มาชุบรถค่อยล้ม
ตายแล้วบานนี้
ค่ำไม่ค่อยไหม้เด้อ
เมื่อยบ่นั่งนั่งดีๆดู
นั่งดีๆนั่งดีๆไปเฮ็ดนั่ง
แล้วเมื่อยแล้วปวดหัวดิ
นั่งเทิง
แล้วเจ็บหัว
เจ้านี่เจ็บหัวบ่
เจ็บหัว
โรคเราสิขึ้น
พักผ่อน
กำลังแน่นี่
อืม
ตายแล้วบ้านนี่เจ็บ
การถามไผเราก็บ่จักแล้วบัด